สวัสดีนะครับ
ต้นขยุงนะจ๊ะ
ใช่
ต้นไม้ขยุงเลยนี่นะ
นี่แหละ
สามต้น
อยู่บ้านเฮานะหายากเอาอยู่
นี่อยู่บ้านเฮา
<coughs> อันนี้ปลูกเอา
ปลูกอะไรเนี่ย ว่าปลาหลายแต่พี่เอก
<laughs> พอได้กิน ตอนนี้
ว่านปั๊บ ได้ไปปุ๊บ
ไม่เลย ผมจะ ผ่าน ไปหาแม่ก่อนนะครับ แล้วก็เลยไป เพื่อนเอาผ้ามาปั่น ให้คุณปุ้ยช่วยจัดการ อันนี้หมากชมพู่เหรอ
ดก
เก็บกินเด้อเก็บกินเด้อ
ต้นหมาก
อันนี้เนี่ยสาวอยู่ที่ว่าบักม่วงที่หน่วยใหญ่ๆฮะเนี่ย นะ
สบายดี
ไป
น้ำเพชรเหรอ
เฮ้ย
สวยคนไหนน้ำ
นี่น้ำเพชรนี่น้ำใส
น้ำเพชรน้ำใส
อันนี้แม่กับพ่อ
ค่ะสวยสวยค่ะ
เออ
สวยเหมือนแม่
เออ
สายุเหมือนเดิม
มาเร็วเรานี่
เหมือนแม่เลย
วันนั้นพี่เอกพามานะไปหาหน่อไม้
เออเหรอ
วันนั้นนะไปหาหน่อไม้
เห็นอยุ่แม่คอมเมนต์ตลอดได้
พี่เอกก็กลับไปทางนั้นเลย
ตัวจริงนะแม่นี่ เห็นน้องน้ำเพชรด้วย
อยากกอดด้วย
ว้า
เอ้ากอดอีสาวยูตะกอด
ไปพูดเบิ่งไอเอกนี่เด้อเบิ่งเอกกี้นี่เด้อเบิ่งเทนแม่นี่เด้อ
บ่ต้องกลับเนาะ
เออบ่ต้องกลับเลยบ่อยู่เมืองไทยเลยวะ
เฮ็ดสิฝากงานนี่เฮ็ด
โอเคอยู่
เมืองไทยเลยบ่
ฝากงานนี่เฮ็ด
อยู่เนาะ
เลย
บ้านแม่กะ อย่างที่เคยอย่างที่เห็น
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะเสียใจ
<laughs> อันนี้น้ำใสอันนี้น้ำใสน้ำใสน้ำใสนี่
เสียใจลูก
คนไหนสิอยู่คนไหนสิกลับ
อยู่หมดเลยเหรอ อยู่หมดเลยมันลูกวะ
เดี๋ยวบอกว่าคนนี้จะอยู่แบบยกย้ายมาเลย
เออ เดี๋ยวมีข่าวดีค่อยแจ้งเนาะ
จะได้ก็มีข่าวดีบ่ลูกวะ
เออยัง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 
น้ำเพชรเนี่ยไว้ที่สองใช่ไหม
เธอจะข้ามหน้าพี่สาวไม่ได้
เออ
ไหน
นี่เลยนะเออนะ
อันนี้นี่หน้าสาว
หน้าสาวหน้าสาวค่อย
ค่ะ
เออ สาวลาวได้นี่ได
พูดไทยอาจจะไม่ค่อยคล่องแต่ก็สอนกันได้นะคะ
ข้าเจ้าเว้าคือเฮาไดเว้าสู้ได
ฮะ
ระบบโท
เออ
พ่อบื้นชาไปดิ
เออ <laughs> งงเลยเลย เออ โซ่ลาวกับโซ่ไทยมาพอกันมัน
อันนี้เป็นยังกับยังนี้ปั้นโทรศัพท์ไหน
ปันเอ้ย
อะไร
ปันแซม
อะไรอะไรแล้วคนนี้จะอยู่ประเทศไทยถาวรเลยใช่ไหมนี่
<laughs>
ตามมาที่สอง
ที่สอง
ที่สามก็มีเลย น้องลั่นนี่จองให้บูบูเลยไหน
ว้า
<laughs> จองไปให้ลูกชายเลยนะ <laughs>
สาวยูนี่คือสิมีไฟจองแล้ว
ไม่มีแล้ว
ยังไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่มีใครเอามีคนเป็นหัวหน้าทัพคน
นำคนเข้ามาบ่
นำคนเข้ามา
สิอยู่จักมือนี่
จะอยู่จากมือลูก
อื่นกะกลับแล้ว
บ่
มื่นกลับบ่ต้องกลับเลยอยู่นี่เลย
บ่สิหางานให้เฮ็ดอยู่
มาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยเลย
เฮ็ดบ่งาน ร้านขายส่ง ฝากร้านขายส่งให้ โอ้ยเฮ็ดหยัง
ได้เครื่อง
อ่ะเบิ่งให้นะ
กลับเมื่อดับหน้าแล้วกลับมางาน จ้ะกลับเมื่อดับหน้าแล้วมาหางาน
บ้านแม่บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยอย่างเด้อลูกเด้อ
โอ้ยคือกันนั่นแล้วบ้านข่อยก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย แต่ก็อยู่ได้จ้า
ประมาณนี้แหละ ปูปลาจะเอาขาลงนะมันกัดได้ปลา
เธอบ่เป็น เธอ
อ่ะเพื่อจับพูด ปั่นผ้า เพราะว่าเสื้อผ้ามันไม่พอเนาะมันมีบ่กี่ชุด อันนี้ห้องน้ำถ้าสิเข้าอยู่นี่ก็ได้สองห้อง อยู่เฮือนค่อยก็ได้ห้องหนึงฝากคุณ
ถ้ากลับวันนี้กลับบ่ได้ปั้น
อ๋อ
วันนี้บ่จะบ่ได้ปั้นเลยนี่พี่เอ้ย
อ๋อ
เมื่อเลย
โอ้
เด็ดจะ
อยู่ซะก่อนอยู่ซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิ <coughs> อันนั้น
เออไม่ได้เอาถุงมาใส่กระท้อนคุณอยู่หลัง
นี่ไงรูปแบบที่เห็นจุยที่
เออเจ้าเนี่ยชูช่วย
อืม
ก็บ้านเจ้าละหาถุงกินนะ
เออเดี๋ยวสิพากินส้มเดี๋ยวปั่นผ้าแล้วเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งของแซ่บ อ่ะเดี๋ยว พาสาวๆมาดูบักต้อง เอาไปกินส้ม
บักใหญ่พวงลูกพลาอยู่
ฮะ
ทำไมใหญ่อย่างนี้
มันยัง
มีต้นเดียว
มันยังเขียวอยู่เนาะ
ใหญ่
นี่ได้เอาตัวเหลืองๆพอได้กินอยู่เพิ่นน่ะ เลือกเอาเลยค่ะ อยากกินหน่วยไหนคะ
พ่อใหญ่จะกินนะ
มักต้องมักต้อง มันยังเขียวอยู่เลยเนาะพุ่นเครื่องเทิงพุ่นพอได้กินอยู่เทิงพุ่นเธอ เทิงพุ่น เฮ้ยสิกินขึ้นบ่เฮ้ยตกไหมบ่เฮ้ย มาเดี๋ยวเอาขึ้นเอาคุณเธอ จับกล้องให้เด้
หมากใหญ่
เดี๋ยว เอาเมื่อนำ เก็บใส่ถุงเมื่อบ้านนำ
จะมาเก็บเอาเบิดแล้วของเมืองไทย
เพราะว่า ป้าไว้แล้วมันบ่มีคนกิน ไปแบ่งกันกิน
สอนนะสอนทุกใหญ่แท้
แล้วก็บ่ค่อยได้กิน
วานนะ
มันบ่เนื้อมันลายเลย กระท้อน
บ้านข่อย
บักต้อง บ้านเขาก็เรียกบักต้อง
บ่ต้อง บ่ต้องดอกคือตกเลย
<laughs> ล่วงล่ะ
บักต้องตกแล้ว อ้าวคือสิเล่าไหม
ทะเลตกอยู่หันสะเลาเอา
อ้าว คือล่วง
เก็บไปแบบว่าใส่ถุงไปเลยนะเดี๋ยวมันสิลืมแล้วเธอเนาะ
เออเออ
แต่ว่ามันสิบ่ได้เก็บนะเก็บไปเลย
เอากระท้อนให้
เอาเมื่อแบ่งกันเลย
เอ๊ะระวังหล่นใส่หัวเด้อ
เก็บไปเผื่อไปเลย บ่ค่อยสุกเด้อแต่ก็พอได้กิน
ขึ้นไปยังไปพุ่นในที่ในกรมเลยค่ะ เบิ่งงามันยูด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 
เอาไม้เกี่ยเขาดีกว่าเนาะ
โอ้มาเจียอยู่ลุมพี่ก็ได้ขึ้นไปยัง
เอาปุ้ย เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ดีกว่า
โอ้ย
เอาถุงใส่แล้วเดี๋ยว
อืม
สาวยิ้ว
<laughs>
ไงเฮาหน้าฉันเลยนี่
ทำไมพันใหญ่จัง
เนี่ยจะดูยังไงเฮาหน้าฉันเนี่ย
โอ้ พันชีสแน่ๆเลยเนาะ
ใช่ ถือ
เดี๋ยวเอานั้นใส่
น่ารับประทานมากเลย
อยู่บ้านเท่านั้นนะใช่ไหม
น้อยอยู่เฮือนกันน้อยๆฝากบุญลองดูมันน้อยมันได้ไง
มันงามเลย
มะไฟก็หล่นไปหมดแล้วนี่กำลัง รถใหม่กำลังจะออก มะไฟ มะเฟือง
มะเฟือง
เออ <laughs> มะไฟหน้าบ้านอันนี้มะเฟือง
เยอะแยะไปหมดเลยนะ
ไปเขาขายอยู่บ้านนั่นแหละ โลหนึ่ง15,000นี่15,000นี่สองมากเลย อีเงินไทยก็ประมาณน่ะ10 บาทบ่
สามารถโอ้สองมาแล้วก็ได้แล้ว
10 บาทนะสองมาก10 บาท10 บาทแหละ
อ่ะ
เคยไปแตะตรงกี้
<laughs> จะเล่นน้ำ
มันหล่นจะเล่นน้ำรอเธอ
<laughs>
มันหล่นในน้ำ น้ำ
นี่ไง
อืม
เก็บมาแล้ว
ตรงนี้อีกหน่อยนึง
มีแต่ตัว
ฉันจะถ่ายตอนพวกเธอ
มันมีงามมันจะกินตัวนี้
สามหมากสี่หมากก็เต็มมือแล้ว ดูนะ
<laughs> จะเอา
เยอะแยะมากมายดูนี่
ใหญ่
ลูกมีแต่ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตัวน้อยก็มีน้อย
บุ้งนะ
เดี๋ยวหาเด็ดเอาเลยนี่หน่วยใหญ่ๆอะ
มันก็มีแต่งาม
มันหล่นแล้วมันสุกแต่มันออกเขียวๆหืม
บ้านทำมีแต่ซ้ำนี้นะ ซ้ำนี้นะ
เพชรบ้านเฮานะสามหมากนี่แหละนี่สามหมากนี่ละบ้านเฮา
ปะ อ๋อ <laughs>
เออสูงสุดสามหมากนี่
พันน้อยฮะ
เออ
บ้านเฮา
อืม
อันนี้จะน่าจะ10 ปีแล้วนะจำเบิ่งนี่นะ
บ่ฮอดบ่
น่าจะฮอด10 ปีเลยบ่
ถึง ถึง
ปลูกแล้วมันก็ปีต่อมามันก็เป็นได้หรอเนาะ
10 ปี10 กว่าปีแล้วนี่ ตอนเป็นแรกๆก็จะไม่เยอะแต่พอหลายๆปีมามันก็จะเริ่ม ดกขึ้นดกขึ้น
แม่น
เป็นแรกๆมันก็เป็นสองสามมาก
แม่น
พี่เอกไปใช้ไปเอาถุงมาใส่บ่เฮาออกไปเลยปะ
ไป ใช่ ออกไปก่อนเดี๋ยวโดนยุงลาย
ไป
มันอยู่ในป่าชื้นนะยุง
จะบ่นอนบ่จะกลางมุ้งมันพวกคืน
<laughs>
ครับ
ปูเอาอะไรๆโอ้
เอาเมื่อคุณเลยนะ
เต็ม
คนละหมากช่องหมาก
เต็มมือกันแหละเดี๋ยวเราสวยเอาเดี๋ยวเขาขนไปให้
นี่ไง
จะกินแล้วบ่โอ้ยมันเอาอีก
เอาอีกเดี๋ยวมาสอยเอาอีก
เอาไปแบ่งกัน
อันนี้ไปกินก่อนเดี๋ยวเรามาสอยอีก
บะเอาใส่สั้นๆก็ได้ไป
อันนี้ค่ะตรงนี้ก็แล้วมันอันนั้นเองนะ
เดี๋ยวเขาสิซอยเออ เดี๋ยวเขาจะซอยใส่รถ
นั่นแหละเดี๋ยวมาสอยทีหลัง อันนี้ไปกินก่อน
โอเค
สวัสดีค่ะ
อาหารอะไรกันเดียวก็ต้องมาติด
<laughs>
ว่ามีเอด้วย
อารมณ์ดีเนาะ ชอบนิสัย
เพชรบ้านเฮียเป็นบ่เพชร
เป็นน้อยหนึ่ง
อ้าว
เออดีมากเดี๋ยวบ้าน
ไปใส่บิกินี่หว่านแหได้อีกทริปนึง
ขับรถไถกับเพชรอ่ะ
เออ
รักสู่ประเทศไทยทั้งสาม กินน้ำกันบ่บอกกินน้ำกันล่ะนี่ซื้อน้ำมาให้แล้วนี่
กินแล้ว
เออล่ะ
กิน
เอาแฟนทางไทยเลยเด้อเพชรเด้อ
โดยหาให้ด้วยนะคะแม่
อย่าเมื่อเลยเด้ออยู่พี่เลยเด้อ
ค่ะ
เอาร้านนี้ก็ได้นี่
<laughs>
อีหลีเขารวยใหญ่
ทานได้อีก
แมนเนาะไอยอดเนาะเขารวยแล้วเนาะปุ้ยเนาะ
เจ็ดบาท
แมนผัวเอ้ยเราได้ผัวฝรั่งเนี่ย
เขาจะไม่เอาเขารวยเกินไป
ไม่ บอกแล้วว่า แบบว่า
แค่มองนะ
ถ่ายแบบเป็นนางเอกของอีกที่ใช่ไหมเธออะ
อะไรบอก
ชุกแล้วคุณนะ
เออ
เปิดสิเห็นบ่ จนเน่าเบิ่งดูมันบ่มีคนกิน
นี่ นี่ตัวนี้สุกเดี๋ยวเอาเดี๋ยวล้างเดี๋ยวเอาไอเนี้ยไปเพาะ
เอาเม็ดมันเออนั่นเลยเม็ดมันสุกเลย
เอาเม็ดไปเพาะใช่ไปเพาะปลูกอยู่บ้าน
มาพระเอก
ฮะ
แม่ล่ะ
ไงแปลดึงกระม่วงได้แต่ว่า
ตัวนี้เลย
เธอไปปลูกอยู่สวนนะเนาะ
ตัวนี้เลย
ของฉันได้แล้วเธอตัวพี่เอกเอามาให้
มันออกหน่อแล้ว
ป้า มันออกแล้วซ้ำนี่แล้ว
บอว่า
อ่า
ออกแล้วซ้ำนี่แล้ว
เนี่ยตรง
สามดิว
รอบบ้านอ่ะที่หนูกินเพาะไว้นะขึ้นเป็นต้น
ของฉันจ้ะ
รออีก
ใหญ่แล้ว
หน่วยนี่บ่ถึงวะ
เนื้อนะนะแดงๆนะได้
เออตัวนั้นสุกแล้วหั่น
อ้าวช่วยอะไรบอก
ใช่
บ่ได้ใส่หม้อ
ไม่บ่อ่ะครับ
โอ้
หนึ่งสอง
ได้
ปุ๊บ
จนแตก
นัวละโลแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยฉันต้องเอาเมื่อและฉันเอาง่ายเมื่อเอาเมื่อช่วย
<laughs>
อันเคียวเสวยฉันได้แต่ต้นเดียวเธอมัน
ชวนคุณ
อันนี้เขียวเขียวยักษ์นี่
โปร่ง เคียวยากนี่ได้ 3-4 ต้น
เดี๋ยวยักษ์มาเมื่อ
นางเอ้ยลงสภาพนี้เลยกับเมียเรื่องนี้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
กระเพาะอย่างไรเขาป้าออกเลยนะ
หาเมียเมื่อไหร่
ระวังร่วงแตกนะคุณ
ยานมันร่วง
ระวังนะ
โอ้ยย่านแต่หมูม่วงหล่นก่อน
ยานคนบ่หล่น
อ้าย
เดี๋ยวเก็บเอาได้อยู่ อันนี้
<laughs>
หนึ่งสอง สาม
เออ
อ้ามานี่คักแท้
นะเตรียมข้าวเตรียมมาเองอีก
เอาไปกินเลยแบ่งเลย
ก็ตังบูบานะอะไรจองรถไฟทานอะไรจองรถไฟ
ฉันจะลงไปเก็บเอง
บานะก็รับ
<laughs>
เลย
เขาจะลงไปแล้ว
คือไม่ไปไหนเลยคือรับตรงนี้เลย
ใกล้ๆนี่
อยู่ได้อีกสุก
อ่า
หน่วยเฮิงก็ได้อยู่หน่วยเฮิง
เรียกแน่ดอกเจียวอะ
น้ำไม่ลึกลงได้
ฉันลอยน้ำเป็นนะ
<laughs>
ไม่เหมือนพวกเธอนะ
หลักกิโลใช่ไหม เป็นหลักกิโลใช่ไหมคือหลักนี่คือหลักเป็นกิโลใช่ไหม คือที่เธอจะบอกว่าหลักเป็นหลักอันนี้
หน่วยละโลเลยพี่เอก
ฮะ
บ้านค่อยละโล17,000เลยนี่ค่ะ
บอ
17,000เป็นเงินไทยก็10กว่าบาทถูกปะ
หน่วยหนึ่งนะ
ถ้ามันกลายโลก็
ต่อหารไปเลย
เป็น20,000เลยเหรอมา
สิเลือกหน่วยแบบเพิ่มเนี่ยแบบ แบบเอาเม็ดแบบว่าไปเพาะได้เนาะ
แม่
เมื่อได้เพาะได้เป็นบ่ใส
ได้ของเฮาแหละ ของพี่เอกมาชุดก่อนได้ต้นหนึ่งแล้วของนะยูปูมาชุดสองแล้วได้สามต้น
โอ้
พี่จะเมื่อนี้ฉันจะเพาะ
ทุกคนยังไงฉันผ้านี่ออกนะเธอ
เดี๋ยวจะเอาออกตัวนี้ก็ได้อยู่นี่
อันนี้มันออกฉันเอาดินในมันนะ
อ่า
โอเคฉันจะทำตามนั้น
สูตรนี้ได้ผลบ่
โบถ้าเอาหมดในมันแล้วมันน่าดอก
มันสิเน่าเนาะ
แล้วเอาเนื้อแช่ เอาในไปปลูกไปเพาะไว้
ยอดเลย
เออ ระวังมะม่วงนะ คนไม่เป็นไร
บ่ละบ่
ย่านย่านเข้ามา
ย่านหยัง
อันนี้เอางามนี่ไปแช่น้ำยา
เออเนาะขอการดีเนาะ
ก็เดี๋ยวมันจะร่วงทิ้ง
ใช่ อย่างเนี้ยหน่วยหนึ่งเนี่ยไม่ทันแล้ว ไก่กินแล้ว
ไม่กินวะ
บ่กินอยู่มันบ่ค่อยกินนะ
กินก็กินไม่ทันอ่ะ
เพราะตอนนี้กาค่ะเอาไง
คุณเอาลงมากินด้วย เดี๋ยวว่าทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำพริกแบ่งกันกินเนาะ
เอาลงมากินด้วย
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ลูกพี่ออกมา ลูกพี่ออกมา แบะโทรบ่อยเนานะเนาะกระเบื้องเสียตังขวาไหนน่ะ บ่ติดต่อเนาบื้อน่ะ
นี่เอาไปแช่อันนั้นมันออกหักเลยเนาะมาแช่น้ำยา
บ่ เอองั้นเอาไปด้วย <laughs> ถ้าทำเป็น หนูไม่รู้นะ หนูทำไม่เป็น หนูเอาแต่เม็ดมันนะเพาะ
บ่อยนึงนะ อ่ะตั้งยังบ่
หนูทำต่ออะไรนะตัดตอนกิ่ง
ฮะ
ไม่เป็น
เออ เออแมทเออมาปะ กินไปเลย กินให้ขี้แตกไปเลย
เสร็จเลย
กินให้ขี้แตกไปเลย เพราะว่า มันจะได้มีประโยชน์ว่าปล่อยมันร่วง
กินให้อิ่ม ดีก็ปล่อยให้ท้องว่างบ่
พอได้มา จ้าทุกคน
ตัวงามเนี่ยตัวโบงามเนี่ย
นี่มาเที่ยวบ้าน
เอาตัวไม่งามมากิน
เอามะม่วงลงมาเยอะ
ปลาพ่อแล้วนะพี่เอกกระดักกระดอ
โอ
เอาลูกไปแบ่งกันไปแบ่งกัน
้เยอะจัง
ฝาก แม่ฝากพ่อนำ
เออแม่นนะ
ไปละเอาลูก
เอาลงมา
บ่ได้ว่า
แต่ว่ามากนี่นะจังไดเขาก็บ่ปะได้มา
เธอต้องห้อยคอเธอไว้นะยามเธอนอนเธอก็ห้อยไว้นะ
ใช่
เอาไปห่อกระดาษนะ
อันนี้ฉันนอนกอดเลยนะเธอว่าพี่เอกนะข้างๆแล้วมันกระเด็นเลย
เอาไปห่อกระดาษไว้บ่มไว้เนาะแป๊บเดียว
ตื่นมาเธอก็เห็นแต่ควัน จ้าเอ
ทนทน
มีคนเข้าร้านไหม
พ่ออยู่ร้านแล้ว หรือเปล่า
กำลังคุยกันเข้าเรื่องกันอยู่ทางนั้น
<laughs>
มาหากันครั้งแรก
เอาตัวสูงๆเพราะว่าเขาเจ้าเอาบ่ได้
ขึ้นสูงเลยตี้ญาติได้บางงานยังอยู่ยีดอยู่ยีดอยู่
ไปปีน ตอนแรกเขาเจ้าเอาแล้วเขาเจ้าต่อยเอาตัวใต้ๆ ถ้าเด็กน้อยเขาเจ้ากิน
บางยูดญาติยูดญาติอยู่
นี่เด้ลูกเหลืองๆเนี่ยคุณข้ามไปไหนนี้
ไหนมองไม่เห็น
ข้างหน้าคุณเนี่ย
เออแม่น่ะพี่เอกเลยทางหน้าเจ้านี่
เขาก็ว่าย่อปะแต่เขาก็หิวนี่นะสนิทนะ
นี่พรุ่งนี้เธอเห็นแต่ควันมาแน่ๆ
อันไหนอันนี้เหรอ
เออ
โอเค
ดูสิ พระเอกพอแล้วนะ
ฮะ
พอจะนำแป้งมามุปนหิวกระดักกระดอหรือ โอ้
<laughs>
หิวจะมากระดักกระดอ
ใส่รถเลยแหละ
ใส่รถ
ไป
<laughs>
เนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอด
มาเบิ่งกันทุกคนบักม่วง
มากนี่นะ
เขาบอกปะเลยดิ
ทำไมมันด้วยใหญ่จัง
ใส่ถุงมักต้องเมื่อกี้นี่
ใส่ถุงมาตองเลยจ้า
อืม
อย่ามักต้องจังเอาอีก
เธอต้องแบกมะม่วงในเมื่อนะ ไปตามสายไพ่ตามที่เอกบอกเลย
มันสุกอยู่บ่นี่
ยังยัง
อย่างเนาะเดี๋ยวเขาไปบ่มไว้ได้อยู่บ่แม่
ใช่
เนาะ ไปนั่งลิ้นนั่ง
หอมหอม
หิวไปก็ได้นะไป
นี่เลย
มันสิขาดใช่หลายคนตกยางบางๆ
เอาไปหิ้ว
เดี๋ยวใส่ลัง
ไป ใส่นิ้วกันพันไปนะ
เธอได้แล้วเธอจับก่อนเลยก็ได้
เอากันนะพี่เอก
ไป
<laughs>
การขมวนกันนะคะ
ชมพู่ครับ เดี๋ยวหาไม้ซอยกิน นี่มันเกิดทีหลัง
มียังมีไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าดูถูกเธอนะคือว่า
อันนี้ยังไม่ชุบ
บ่มันแบบ
เปิดฤดูกาลมัน
มันเป็นชุดที่สองที่เขากินแล้วแล้วมันเกิดที่หลังแล้วมันก็สิบ่เป็นใน
อันเป็นลูกลง
แม่น
มันเป็นลูกลงแล้วมัน
เออเป็นอันนี้เนาะ
อืม
พอเห็นอยู่ในคลิปนะมียายนึงนะมานอนเฝ้าอยู่ในลานเพิ่นมาลักไหม
นี่แหละนั่งกินอยู่นี่แหละนั่งกินนี่แหละเก็บกินนั่งกินอยู่นี่
นอนเฝ้า นอนเฝ้า <laughs>
นี่ก็ดี
มียายนึงมานอนอยู่นี่เลยลานเพิ่นมาลักเอา
เพิ่นมานอนเฝ้าวะบ่ทัน
อันนี้เฮือนค่อย มากลางคืนยังบ่เห็นนี่พามาเบิ่งนี่เฮือนค่อยอะ
ลมเย็นมากมาก
<laughs>
เข้าบ้านบ้านพี่
อันนี้คือต้นละมุดใช่ไหมบอ
ต้นมะยงชิด
มะ ต้นมะยงชิดเหมือนต้นมะปรางต้นเหลืองๆ
คล้ายๆมะปรางนั่นนะ
ฟาง
มะปราง
มะม่วงฟาง
อันนี้ลำไยอันนี้
ลำไยหน่วยใหญ่
เป็นจะเต็มต้นเลยนะนี่เลย
มะปะมาอะไรนะลำไยพันกะโหลกเหรอ
อันนี้เราเป็นตะกี้เราเป็นหม่องเห็ดครัวเห็ดกิน มาเลยง่ายๆไปอยู่ทางหน้า ก็เลยว่าง
พื้นที่นาเจ้าเยอะ
ส่วนนี้บ้านค่อยนี่บ้านหลังน้อยๆนี่
หลังบ่ใหญ่ก็ว่าหลังน้อย
อบอุ่นมาก อบอุ่นสุดๆไรนาพี่เอกนี่ข้ามนาค่ะไม่
<laughs>
มัน 2 ไร่คือเป็นไร่หนึ่ง
ต้อง บ้า
ห้า
5 ไร่
ห้าไร่
ใจสมุนาให้นาแบบนี้นี่ครับดำนั่นเด็กก็ให้เลย
ป้าคอยดำแล้วคอยก็เลี้ยวหลังแล้วแหละดำแล้วก็เลี้ยวหลังเลยแหละนี่นะ
ให้ยังไง
<laughs> ยามใดสิฮอดคันหน้าบ่
โว้ย
ประมาณเดือนกว่าปะคือให้ดำคนเดียวนะ
ก็ให้ดำคนเดียวทีนี้พยายาม2
บ่
เดือนจะแล้วมาแล้วคอยก็ซื้อเบียร์ลงไปกลางนาแล้วก็แล้วไปนี้
บ่ บ่เท่าดำแล้วล่ะก็หลังจากนั้นอ้วยเกี่ยวข้าวเลยเกี่ยวตัวมันดำนะก่อน
มันบ่สุดง่ายเนาะมันใหญ่เนาะ
มันใหญ่บ่ชุดง่าย
เออ
ปะมือเลยจับเกี่ยวลงไปเกี่ยวข้าวตัวเลยตัวบอลทางดำเลยมันอะไรนะ
เนียน
ก่อน
มาเดี๋ยวพาชมบ้านไหนๆก็มา
นี่เขาปลูกกันจัก กี่
เป็น 10 สอบประมาณ10สอบ
จักสอบกี่
ชิปชอบ
5สอบ 10สอบ
10 ซอก
โห
ประมาณนั้น
พอ10 ซอกแล้วพอดี
ต่อให้นึงอ่ะ
ปอ
ชิลุบอลซ้ำไหนเราจะได้เห็นกันซ้ำ จำเรื่องของไม่นั่นแหละ
อ่ะนี่นี่เลย
นี่เลย
โอ้ตู้มือได้ของนี่เลย
จิตแค่แบบจิตแค่แบบจิตกันเป่าได้
อืม
เรื่องนั้นแต่แบบจิตเป่า
อืม
เมนเตอตู้เตอตู้ถ้าได้นะ แบบเป็นเขาเจ้าเอิ้นเป็นตันเป็นต้นเนาะ
อืม
ประมาณ6-7 ตัน
ตันหนึ่งกับพันกิโล
ให้หนึ่ง ประมาณนั้นนะ ห้าเท่านั้นแหละประมาณปีนึง5 ตัน standard
มันก็ที่ได้ซ้ำนั่นแหละค่ะบ่แบบจิตเป่าทรอบลุได้
ให้เดียวนี่นะเฉพาะให้เดียวนี่
เออ เออ
เฮ็ดนาแซงอันนี้แหละเฮ็ดให้ใต้กับเทิงนี่แหละ
ที่เลยค่ะฉบับแหละพูดยังไง
อืมอืม ภาคเทิงก็มีแต่ว่าให้น้อย
อ๋อ
สุดเดียวมาเบิ่งพาชมบ้านเลยครับไหนๆก็มา
ทำนาทำนาบัตรพี่เอกทำนาไม่ได้เหนื่อย
ฮะ
เราทำนาไม่ได้เหนื่อย
ทำมาเหนื่อยบ่ก็
ไม่
บ่
เหนื่อย
เหนื่อย
เฮ็ดแบบบ่เมื่อยเฮ็ดแบบสบายสบาย
เออ
บ้านเฮาจะโท
แบบบ่ใส่เหือแห้งแต่ว่าใส่เงิน
ระดับ 2 เดือนพุ่นแล้วนี่
อืม นี่ นี่ก็ว่าแล้วอันนั้นเหลืออีกใส่เขาแนวหนึ่งทาน้ำตัวนั้น
หยุดแล้วมันจะพ่อแล้วจะไปใส่ก็ได้เนาะ
มันใช้เวลาหน่อยเลย มีเวลาเยอะ
อันนั้นเป็นหม่องเก็บข้าวเล่าข้าว
เราเข้าเราเข้า
เล่าข้าว อันนั้นคอกงัวน้อยค่อย อันนี้สวนปกติค่อยเฮ็ดสวนนี่แหละแต่ว่าค่อยไปดุเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดสวน
อันนั้น ท่ออย่างนะพี่จะใส่อย่าง
พ่อไม่ปลูกพริก
เออ
ใส่ดินแล้วก็ปลูกพริก
หน่อไม้
เออหน่อไม้นี่แหละกินตลอดปีเลยนี่หน่อไม้ลำหักแขนหักขาอยู่เลย
เราไม่จีนเนาะ
แต่นี่ก็กิน เขาเรียกว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยง
เลี้ยงน้องบอกไม้
อ๋อ
สามกอนี่ก็กินจน
ไทยเลี้ยง
บ่ทัน
ถ้าหดน้ำมันออกตลอดเลยนี่
เนี่ย ยามหันกับหดน้ำยามแล้ง
เดี๋ยวมันแตกกิ่งแตกแหนงเนาะ
แตกแหนงแล้ว
แม่นปลูกมะนาวปลูก
อยู่บ้านน่ะ บ่ได้อันนั้นมีแต่หน่อไม้ธรรมชาติ
ปลูกมะนาวปลูกพริก
กับมีผู้ที่เขาจะปลูก
อืม
ก็มีอยู่บ้านเขาจะปลูกนะแต่ว่าส่วนหลายคนเขาก็กินหน่อไม้ธรรมชาติ
อ๋อ
มีเด้มีหน่อไม้ธรรมชาติ
เดี๋ยว ไปสิพายางออกซอดทาง
โอ้ต้นม่วงมีจุดมีทุกบ่อนเลย
พันใหญ่ขนาดนี้นะ
ไม่มูพูดกี่ไหน
แม่นคนไหนที่ใหญ่
ปีหน้าแล้วออก
นี่ค่อยไล่ปลูกไว้ได้นี่นะ
พันธุ์ใหญ่ที่ว่าเพาะไว้นะ
ว่างบ่มีเฮ็ดว่าง
เออเอามา
คือรูบากระเตงที่จะไม่
ปลูก
ใช
ทำไมเลย่
เถอะกว้างสิ
อ๋อ
เจอกับของอาเจ๊สิ
อ๋อ
อาเจ๊ฮิเจอกับต่ออาเจ๊อาเจ๊สุดสุดสุดพึ่งจะทุกขาเจ๊
โอ้ อืม
เพราะว่ามวยเบี้ยเรามีก้อนไปแล้วนะเรามีมองไปแล้ว เราได้ นี่ค่อยๆก็ซุกมุ
ตอนแม่คันสมมติแม่ก็คิดว่าจะบุญเงียนแล้วไหม
หมอ
แม่ลวงไหม
แต่เรา
ถ้าสมมติว่าให้บุญให้แต่สิ่งที่บุญเงียนแล้วไหม
แบะตัวไหนอะไรบุญพวง
เธอมา
ใจบุญ
มี
ข้อเธอ
เห็ดนั่นนะเนาะ
พอ
เห็ดเขาเอิ้นว่าเห็ดเพื่อเห็ดผึ้งยูคาแม่นบ่
เธออย่าลืม
เป็นอยู่ไทย
นี่
ที่มาอันนี้นะ
เห็ด
เอามา
มาข้อมาข้อ
ว้าวมาขอ
ข้อ
ใส่ปลาแดก
ซัวสะเด็ด
แม่นยังบ่ทัน
มันบ่ทันสุก
ฟันได้ไหน
ซุก
ตัวปลาแดก
เบิ่งจับเบิ่ง มันเป็นมากแล้วบ่ เฮ้ยเป็นแล้ว
เหมือนเดิม
เป็นหน่อยนึง
อีกสักอาทิตย์อ่ะอีกสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เอามาให้เขามาสิ
อาทิตย์สองอาทิตย์
บีบใส่ปลาแดก
แม่น
อุ้ยสุดยอดนะกิน
และนี่ก็นี่ในซอดมองต้นบักตองเฮานี่ที่เหลือก็จะเป็นสวนบักม่วงเก่าไปตะกี้
อ๋อ
สวนบักม่วง
มันยังไม่ทันเป็นชักหมดเดือนนี้สิ
มัน แต่บัดนี้ย่างซอดมานี้ เบิ่งว่าสิพาออกทางฮอดซอดมานี้บ้าน
ทอดบอลทุกรถมากว่ะ
แม่น
เมื่อยอีกแล้ว
มา ครับอ่ะมีความสุขรถเข้ามา
เออ
มันเข้าได้สองทาง
เข้ามาได้หลายทาง
อืม
ไม่เห็นอย่างนี้
หึ
เรือ
เห็ดเรือนี่
ไม่เชื่อถ้าเฮ็ดออกจากตีนอันนี้เรากินได้นะ ตีนไม้อันนี้ค่ะตีนวิกภาษาลาวนะ
เออ เห็ดอะไรนะเห็ด
เขาว่าเฮ็ดพึ่งยูคาบ่
เห็ดผึ้งเออเห็ดผึ้งยูคา
นี่แหละ
หลายซอยเขามาเหาะเนาะพี่เอก
แม่นนี่เด้ทางใหญ่ที่เขามาหั่นเด้
เออ
อันเด้ศาลาเห็นบ่
อืม
ก็สอดมานี่
โดดนี่เข้านี่
อันนี้คือทางหลังบ้าน
เข้าเท่านี้ก็ได้เข้าเท่านั้นก็ได้
แม่นอันนี้ทางใหญ่และขึ้นไปนี่มันสิเป็นอ่างเก็บน้ำ
คักเถอะเนาะพี่เอกแบบบ่ต้องมีรั้วอะนะ
แม่น
สบายครับปลูกหยังบ่ต้องมีรั้วมีหยัง
นี่ ไม่ในการเลยโจ้ในน้ำไม้ขยุงในนาเลย
หมอ
ไหน
แม่นบ่
บ่มี
แม่นนะ
บ่มี สอดไปแล้วมันสิเป็นอ่างเก็บน้ำนี่แจและของข่อยนั่นเลยคนไปหันประมาณซ้ายมือก็สิมีอีกข่อยไปหว่านเข้าไว้แจหันในป่า
โห
อืม
อีกอันนึง ประมาณนี้แหละ
จะเอ๊ะจะตะคลอตะกลีกัดคอหาบองจะสูบงกูดิ
บ่หลาย
คือก็จะเฮ็ดหน้าขายเขาแม่ไปจะชุบเชงตา
พี่ อยู่บ้านเฮาน่ะไปบ้านข้าวเลย บ่นอนเฝ้าหรือบ่มีหัวแล้วเลย
แบ่เอาไปกิน
ไม่ได้กินย้อนน่ะ
แม่งัวควายเป็ดไก่คือไป
<laughs>
โอ้
เรียกหมด
โอ้
อยู่นี่นะบ้านแล้วก็สบาย
อืม แต่เจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาไปเลี้ยงเด้เดี๋ยวนี้เด้เขาบ่ได้ปล่อยเด้
เนาะ
ต้องมีเจ้าของนำเด้
แต่กำลังข้ามป้ามาในแม่นะ
แต่แม่น นี่ต้นยูคาปลูกเอาไว้ใช้ประโยชน์เพื่ออยากใช้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ตัด ตัดแล้วก็มันเกิดอีก ประมาณนี้แหละเงินบ่มีหยังดอกข่อยก็ได้ซ้ำนี่แหละ
โอเคแล้วเหลือเฟือแล้ว
ถ้าจะย่างซอดหน้ากับพุ่นแล้วเมื่อยบ่ต้องเลี้ยวเอาเบิ่งเอาแจพุ่น
หัวตะคอตะกลีเออตะกลีตะคอ ที่อะไรไม่ช่าง
พอได้อยู่ได้กินฮะ
ทำกันไม่หมดเรื่องกี่ที่หักกุมกระมอมที่ก็เฮียบุษียากอ่ะ
อ่า
นี่ก็ทยอยแล้ว
อ๋อ เฮ็ดตะบาเดือเนาะ
โอ้ยไปตามเชื่อจ้ะ
เฮ็ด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 เพาะออกบ่เถอะ
ที่น้อยเชื่อ
ป่าข่อยยังบ่ออก ป่าอีกป่าหนึ่งอ่ะออกแต่ว่าป่าข่อยสิออกประมาณช่วง
เออ เดือน
ฝนตกสักหน่อยเออเดือน6เดือน 7ประมาณนั้นน่ะ
มิถุนา
สิออกหลายเฮ็ดละโงกก็ออกได้บัดนี้เด้
โห
ละโงกเต็มมาแล้วแถวนี้เขาก็ตื่นกินแถวนี้ล่ะ
ไปบ่มีฮอดป่าเฮ็ดน่ะบ้านเฮาบ่มี
ยามมื้อเช้าตื่นมาแล้วก็เก็บเห็ดกระจอกกระเจียวก็แถวนั้นแหละแถวป่าแถวนาข่อยที่เว้าหั่นแหละ
จอกเที่ยวกันได้
เออ กินแถวนั้นแหละ
บ้านเฮาบ่มีน่ะบ้าน
โอ้บ้านเราขึ้นอยู่ภูคุณ
เออถ้าเจ้าไปภูเนาะมันก็อีกแบบหนึงเนาะ
อยู่ภูก็บ่มีแล้วพี่เอกเขาจูดแล้วเขาจูดเฮ็ดสวนมันหมดแล้ว
มันอีกแบบหนึง
เดี๋ยวนี้อะไรพาเฮ็ดดินอยู่สวนภูบางกล้วยค่ะเธอ ขึ้นไปภูคุณได้ขึ้นโนนไปบันเทียงแล้วไปขึ้นหอดบางหุ่นนะออก
บัดออกแล้วเธอโทรหาเด้อ
จ้า
ฉันจะไปหาเฮ็ดนะ
โทรหามึงแล้วเธอขึ้นโนนคุณ
โอ้ยฉันขึ้นได้แน่นอน เห็นไหมขึ้นเมื่อวานนี่ไง
งาม อ๋อ มันไม่ได้เป็นอย่างสั้นนะเธอมันเป็นอย่างซี่นะ
ป่าหน่อไม้ไร้บ้านฉันนะเธอเห็นหรือบ่
บ่เขาก็มา เห็นเขาเคยไปอยู่
ขึ้นภู ขึ้นภูหินภูอะนะฝนตกนี่มื้นลื่นลงมาเลย
กำนัด บ้านคอยผู้บ้านคอยแห่งกว่าหัน
อันตราย
ของเจ้านะว่าทำนั่นเขาว่าไปผู้บ้านนี้เขาว่ามันเที่ยงแล้วได้หันไหน
ผักเน่า
เน่าเน่า
ผักเน่า งาม
อันนี้เจ้าเสื้อว่าค่อยปลูกค่อยขุดเอาหากมันสองหากเลยมาปลูกนี่เลย ไม่ได้เอาต้นมันเด้
อันนี้นะ ผักเน่านี่พี่เอกคือข้อยนี่ปลูกบ่จับนะหลายคนก็ปลูกบ่จับเขาว่ามันก็เป็นน้ำพุ่ม
บ่ นี่ค่อยเอาหากมันนี่ แต่หากที่ดินมันนี่ค่อยขุดมาแล้วค่อยก็ฝัง
เออ
ต้นแรกมันละอยู่พุ่น อยู่หน้าเฮือนค่อยแหละเขาเจ้าเอากินเขาเจ้าเก็บกินแหละ
อยู่ อยู่
ค่อยเป็นคน
มัน
เหม็นค่อยแพ้
แล้วก็เขามาเอาเยอะมันไม่พอกัน
ค่อยบ่กิน มันเหม็น
เลย
เออ
ค่อยก็เลยเอาขยายมาปลูกนี่บางปีกว่านี่ปีสองปีนี่
ก็เลยขยายมาตรงนี้
เอาไว้ให้เขาเจ้าแบบเวลาเขาเจ้าขี่รถกายพวก มาซื้อของซื้อหยังเขาเจ้าขอในเด้อเขาก็ดิดไปกิน
หยอนบอกมา
แบบว่าคือแบบให้คนกิน ปลูกให้คนกินเฮากินบ่ทันนะคันพ่อได้ขายมันก็กระเทิน ก็แบ่งกันกิน
แม่นล่ะ
ส่วนหลายสิแบ่งกันกินบ่ได้ขายดอกอยู่บ้านค่อยขายแต่ข้าวนี่แหละ ผลไม้นี่คือแบบ เป็นแล้วก็คนมากินมาหยัง
ขายในเข้าก็จะบ่มี
ขายแต่ข้าว
เวลาแล้ว
<laughs> เก็บแต่หน้าก็บ่มีเวลาแล้ว จักเลาะไปที่ใดแน่แต่ละมื้อคู่มื้อนี่ <laughs>
คือที่เลย เลาะชมบ้านพี่เอกไปเอาผลไม้กับพี่เอก
อันนี้มะกะทันเด้แต่ว่าตัดออกแล้ว
จะทำไง
หน่วยสกปั้นนี่นะ
ว้าว
เออนี่ มะกะทันหน่วยสกปั้น
กระทันพันธุ์ใหญ่
พันใหญ่ หวานกรอบ
เขาเอิ้นว่ามาอย่างภาษาเจ้า
พุทรา
เออ
พุทรา
ร้านแต่ก่อนเอิ้นมากระทัน
นั่นแหละ
พุทราพันธุ์ใหญ่
อ่า โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อ
ประมาณนี้บ้าน ไม่มีอะไร
EP 2นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
คล้ายๆกัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
โล่งแต่ว่าแบบสบาย